สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASANพาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังคงเข้าไปในกรุงเทพอีกนะครับ ไปขนของแถวลาดพร้าว แถวเดียวกันกับเมื่อวานเลยที่เราไป ส่วนปลายทางก็จะอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็วิ่งไกลกันหน่อย ไปลุยกันเลย เคยสงสัยกันไหมครับ ขับรถผ่านไปผ่านมาครับ เป็นเสาอยู่กลางถนนคืออะไรครับ หลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน ไม่รู้ครับ ผมก็เลยมาถามนะครับ ใครรู้ก็ให้คำตอบผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังคงมีงานต่อเนื่องเรื่อยๆครับ เป็นปกติของช่วงสิ้นเดือนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็มีนะครับ พรุ่งนี้อยู่แถวรังสิต ต่อต่อไปก็ไปโคราชนะครับ คนจากกรุงเทพไปโคราช ส่วนมากปลายเดือนกับต้นเดือนนะครับ ที่จะมีงาน ส่วนกลางๆเดือนก็จะเงียบนะครับ เงียบเงียบมากนะครับ ก็เราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย เราก็เลยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ครับ ช่วงไม่มีงาน เพราะมันเป็นปกติอยู่แล้วนะ ก็เฉลี่ยเดือนนี้ก็เกือบเกือบยี่สิบงานแล้วนะครับ มาเล่นตอนปลายเดือน ก็ถือว่าพออยู่ได้ครับ นี่ลูกค้านัดไว้ สิบเอ็ดโมงนะครับหรือว่าห้าโมง มาตั้งแต่เก้าโมงเผื่อไว้ จริงก็เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ เราก็เผื่อฉุกเฉินอะไรไว้เผื่อรถติดอะไรเงี้ย บางวันมันติดมากครับ การเดินทางมาในกรุงเทพเราต้องเผื่อไว้เยอะๆนะครับ ไม่งั้นถ้าเรามาช้าเนี่ย เราก็แย่นะครับ มาถึงก่อนดีกว่านะครับ ดีกว่ามาถึงช้า จะเสียงานเรา นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกประมาณสองกิโล ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงจะครึ่งแล้วนะครับ เราทักไปถามลูกค้าว่าให้เข้ามาได้เลยว่างั้น โอเค เราจอดรออยู่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆเมื่อกี้ มาถึงก่อนก็ดีอย่างเงี้ยครับ เผื่อลูกค้าพร้อมเลย เราก็ไปขนเลยนะครับ จะได้เสร็จง่ายหอพัก พี บี เพชร อ่า
เลี้ยวขวาเข้าสู่การจราจรแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ป้ายสีเหลืองสีน้ำเงิน หอเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ เป็น เขาบอก ซอย พี พี แต่หอจงจิต ใช่คนผู้ชายนี่หรือเปล่าครับ เห็นเหลียวมองอยู่ อาจจะเป็นไปได้ป่ะ แต่ คนติดต่อเรามาเป็นผู้หญิงครับ จงจิต จี พี เอส หยุดแล้วนะอ่านว่าอะไรนะ
พี เอ็ม
จงจิตเพชร คือมาถึงแล้วครับ พี พี เพชร เมื่อกี้เข้าใจผิดนิดหน่อย ลูกค้าส่ง location มาเป็นอีกหอหนึ่ง แต่พิมพ์บอกเราอีกหอหนึ่ง
ทำไมเป็นอันนี้วะ
ใกล้ๆกัน นี่ครับ ของก็ประมาณนี้ครับ อยู่ชั้นห้า ชั้นห้าไม่มีลิฟต์นะครับ นี่ ก็น่าจะประมาณคนละ เก้ารอบสิบรอบ ครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ตอนเดินลงไวเยอะ เดินขึ้นในหอบเนาะ ไปสุดเลยมั้ง แล้วแต่แต่การเนาะ
มันมันจะเดินขึ้นมาเหนื่อยไง
อ่าแล้วแต่ แต่ชั้นไหน ชั้นสามเหรอ
น่าจะสามแล้ว
อ่าแล้วแต่นี้คนจากชั้นห้าทยอยไปไว้ชั้นสามก่อน เราค่อยเอาไปชั้นหนึ่งครับ ไปทีละสเต็ป ทยอยจากชั้นสามไปชั้นหนึ่งอีกที เอาไปทีละขั้นนะ ใกล้แล้วครับอีกประมาณคนละสองสามรอบ
นั่งก่อน
พักกัน โอ้ชั้นห้า ทยอยขนลงมาไว้ชั้นสามก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปชั้นหนึ่งตรงรถ
ดีนะไม่มีชิ้นใหญ่นะ
เออ
แบบยกคนเดียวได้
ว่าแบบว่าถ้าเอาลงไปถึงชั้นหนึ่งแล้ว แล้วขึ้นมาชั้นห้าเรื่อยๆกว่าจะแรงตกก็เลยทยอยมาทีละครึ่งก่อน
ดีที่ยกอย่างละอันอะคนเดียวได้ ถ้ายกด้วยกันนี้มันใช้เวลานานแล้วก็เหนื่อย
เสียเวลาด้วย
เวลา
เนี่ยปลายทางก็จะอยู่สมุทรปราการ อันนั้นอยู่ชั้นยี่สิบสองแต่ มีลิฟต์ครับอันนั้นสบายใจหายห่วงได้ แต่ต้นทางอาจจะเหนื่อย แต่ก็ดีกว่าขึ้นคนขึ้นครับถ้าคนลง ก็จะไม่ใช้แรงเยอะ แต่ก็หอบมากครับได้ถอดแมสเลยหายใจไม่ออกถ้าไม่ถอดแมส ไปครับลุยกันต่ออีกประมาณคนละไม่เกินสองรอบก็น่าจะจบละ แล้วก็ไปจัดที่รถกันต่อ บางวันง่ายบางวันยากสลับสับเปลี่ยนกันไปครับเลือกไม่ได้ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีงานงานทีละ step step เป็นขั้นเป็นตอนมันก็จะง่ายครับ นี่ก็ จัดเรียง อะไรเป็นชิ้นเล็กๆเบาๆเราก็ไว้บนหัวรถก่อน ของหนักๆเข้าไว้กลางรถ หน้าที่จัดเรียงก็เป็นของแจ่มฟุติทูครับให้เขาจัดการไป เราก็ถ่ายคลิปให้ อะไรลมพัดอ่ะ <laughs> นี่เป็นแก้วไว้ข้างหน้าครับ
อยู่แถวนี้ใช่ไหม
อยู่แถวแยกเกษตรนะครับ
อ๋ออยู่เกษตรนวมินทร์
โอเค เรียบร้อย ได้ไหม
วิ่งบนซอยฐิติพร ซอยลาดพร้าว
ขึ้น
แปดสิบเอ็ด
ของเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางไปสมุทรปราการต่อ ใช้เวลาขึ้นของประมาณสี่สิบนาทีได้ ขึ้นของเสร็จแล้วครับเราก็ไปสมุทรปราการต่อ ขึ้นของประมาณสี่สิบนาทีได้นะครับ
นี่ไงลาดพร้าวรามคำแหง
นี่ลูกค้าก็ ล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับบอกจะขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปรอนะครับที่สมุทรปราการปลายทาง ที่แรกบอกให้ติดรถไปด้วยแกบอกว่า ต้องไปเคลียร์ห้องรอก่อนนะครับก่อนเสียเวลาว่างั้นก็ดีไปนะแต่ยังขึ้นไปกับเราก็ได้ครับเพราะเราก็ไม่ได้รีบอะไร
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามหก
เป็นบริการฟรีอยู่แล้วครับ บริการเสริม นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลูกค้า เลือกใช้บริการเราเพราะว่าสามารถนั่งติดรถไปด้วยได้นะครับอ้ออะไรวะใหญ่ยัง เอาไว้ทำเสาอ่ะ
อืม
เอาไว้ รอเสาล่อเสา
รอ
รอ รอ แม่แบบครับ ช่วงนี้มากรุงเทพที่ๆกันด้วย อีกไม่ก็กี่วันก็เข้ามาในกรุงเทพอีก
เนี่ยรอมาแล้วเป็น
อ๋อแล้วเอาแท่งปูนมาไว้ของตัวเองเลยทำตรงนี้เลย เขาเก่งนะ ไม่รู้กี่ปีนะจะเสร็จ ทำเสร็จน่าจะสบายกว่านี้
มาประทัน อันสุดท้าย
มันไหวครับแถวเนาะ อันนี้เป็นแถวลาดพร้าวแล้วก็มาทางเส้นรามครับ ทำรถไฟฟ้าแล้วเส้นทางรถไฟฟ้าก็เลย ติดหนัก น่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกหลายปีอ่ะ ก็บอกว่าอีกสามสี่ปีน่าจะเสร็จ ใกล้จะถึงแล้วครับประมาณสี่ห้ากิโล แต่ลูกค้ายังมาไม่ถึงนะครับ เราจะหาแวะทานข้าวข้างทางครับไม่งั้นก็ก๋วยเตี๋ยว ว่าจะกินข้าวหาที่จอดไม่ได้แล้วถนนเขาทำทาง ไม่มีที่โล่งๆเนี่ยน่าจะเป็นตึกด้านหน้านี้ครับเคนชิงตันคอนโดนะครับ สูงเนี่ยลองจอด ดูปั๊มเผื่อมีที่จอด เราคงต้องเอาของมาลงก่อนนะครับรอลูกค้าไปพลางๆ
เลขที่เท่าไหร่วะ
พิมพ์ในไลน์ให้แล้ว เห็นไหม สามสามแปดอะไร หรือว่านี่ดิ อืม อืม อืมทางขึ้นห้องอยู่ตรงไหนแล้ว
น่าจะอยู่แถวนี้วะมีรถอันนี้
เนี่ยทำรปภ เคนชิงตัน นี่เราก็ไปยืมรถเข็นมาครับ ยืมรถเข็นเขาคันใหญ่ดีน่าจะง่าย ก็มีรถมาส่งของเยอะเลย สองสามคัน ลูกค้ามาถึงพอดีครับเมื่อกี้น่าจะไว ของวันนี้ก็มีแต่ชิ้นเล็กๆตามนี้เลย น่าจะไปคนละสองเที่ยวน่าจะหมดดูลักษณะ ต้องจัดดีๆครับจะได้ไม่ต้องไปหลายรอบ วิ่งไปเพราะว่าเดินอ้อมไกลด้วยทางขึ้นลิฟต์ หมดไหมเนี่ย เสร็จเสร็จเรียบร้อยครับ มาช้ากว่านี้น่าจะวุ่นวายครับเขาขนของ พวกโซฟงโซฟาเข้าหอ อ่าเจอ